แจ๊สอัดคลิปยกมือไหว้ วอนทีมแพทย์ช่วยน้าค่อม หลังมีภาวะไตวาย หลังจากที่ไอซ์ ณพัชรินทร์ ลูกสาวน้าค่อมชวนชื่น พร้อมด้วยแบงค์ อธิกิตติ์สามี เปิดใจอัปเดตอาการคุณพ่อ หลังเกิดภาวะไตวาย ท่ามกลางกำลังใจจากคนในวงการบันเทิงและแฟนๆ ที่ส่งเข้ามาอย่างน้าค่อม และครอบครัวกันอย่างล้นหลาม ล่าสุด แจ๊ส ชวนชื่น ตลกรุ่นหลานคนสนิท ได้โพสต์คลิป วอนขอให้ทุกคนส่งต่อไปถึงทีมแพทย์ที่สามารถช่วยรักษาน้าค่อมได้ พร้อมกับเขียนข้อความกำกับว่า กราบขอความช่วยเหลือทุกๆท่าน ช่วยส่งต่อกันไปทีครับ อยากให้น้าค่อมกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ไปรับชมคลิปเต็มๆกันได้เลยครับ
ก็ วันนี้ครับมีเรื่องอยากจะวอนขอทุกท่านนะครับช่วยส่งต่อนะครับผม ไปหาทีมแพทย์ ให้มาช่วยรักษาน้าค่อมด้วยนะครับผมเหมือนในเคสของท่านผู้ว่านะครับที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องปอด ที่โควิดเข้าไปอาการน้าค่อมก็แย่ๆอยู่ด้วยตอนนี้นะครับอยากวอนขอทุกคนนะครับส่งต่อไปถึงผู้ที่รักษาผู้ว่าก็ได้นะครับหรือ ทีมแพทย์ใครที่เก่งๆก็ได้ครับติดต่อไปที่ครอบครัวน้าค่อมได้เลยนะครับ อยากให้แกปลอดภัยนะครับ กลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมใครดูคลิปนี้ก็ช่วยกันแชร์นะครับ ช่วยกันแชร์ฝากไปถึงทีมแพทย์ทีมพยาบาลเก่งๆดูแลน้าค่อมด้วย นะครับผม